ขอเสียงนะ ขอเสียงวัยรุ่นคนไทย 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 ขอเสียง ขอเสียง ขอเสียงเสียง ขอเสียงเสียง
ไปเลือกตั้งนะจะไปไหมอย่ามัวนอนหลับทับสิทธิ์ ไปด้วยกันนะจะไปไหมเลือกกากบาทที่คนดี ไปเลือกตั้งนะจะไปไหมไม่ขายสิทธิ์เสียงที่มี ไปด้วยกันนะจะไปไหมเลือกตั้งก็เลือกคนดีๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ต้องตกใจไปครับที่เห็นพวกผม นี่เพื่อนผมครับพอพ้น ส่วนผมนี่หล่อสุดๆกอไก่เองครับ พวกเราทั้งคู่โคจรมาพบกันในรายการ 23 ธันวา50 อย่างงครับอย่างงว่าทำไมรายการเราถึงชื่อนี้ ก็เพราะเราจะปฏิบัติภารกิจสุดโต่งในการตะลุยพาชมสถานที่สำคัญสำคัญของกรุงเทพมหานคร และยังให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในวันที่ 23 ธันวาคม 2550 ยังไงล่ะครับ นี่แหละคือที่มาของชื่อรายการเรา และที่สำคัญนะครับ เราเอาใจวัยรุ่นสุดๆ กับการตะลุยสัมภาษณ์คนในวงการ ซึ่งจะฮากันสักขนาดไหนต้องติดตามกันครับ
ได้เวลาแล้ว ได้เวลาใช้เสียงของคนไทย ถึงแล้วเวลาใช้สิทธิ์ อย่าคิดว่าลำบากนะ แค่การเลือกคนดี ถึงแล้วเวลาใช้สิทธิ์ ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนก็เป็นคนไทย ถึงแล้วเวลาใช้สิทธิ์ ต้องใช้สิทธิ์ที่มีนั้น เพื่อวันที่ยิ่งใหญ่ ถึงแล้วเวลาใช้สิทธิ์ ชีวิตจะเป็นอย่างไร เลือกใครที่ดีจริง